สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับวันนี้กับช่องนายช่างครับผม ได้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่อำเภอสักเหล็กครับ อยู่กับทีมงานเดิมครับอันนี้ J J สิบสองครับ นี่ป๋าเขาออกแล้ว เบิ้ลแล้วครับวันนี้ป๋าเขาบอกเบิ้ลแล้ว โอ้แสงนะครับแสงย้อนแสงหน่อย เย้ ช่องนายช่างครับช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ นี่ย้ายถิ่นฐานแล้วครับ ย้ายมาอยู่ที่สักเลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนเลย <laughs> เจอกับช่องนายช่างครับวันนี้ เจสิบสองครับ ลากด้วยสามเฮดครับนี่ ป๋าก็แรงอยู่แล้วตอนนี้ไม่ต้องกลัวหรอก ลากลูกสองคันครับ พบกับอ้อยทอนครับวันนี้ โอ้อาจจะฝุ่นจัดๆนะฝุ่น ฝุ่นจัดจ้าเลยครับ แต่ไม่กลัวครับนายช่างเขาจัดให้ครับ โอ้ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องนายช่าง ไม่มีอะไรมากครับช่วงนี้ก็ตัดอ้อยกันอย่างเดียวครับ เลิกงานยามเย็นก็พบกับ รถตัดอ้อยครับ จอห์นเดียร์ครับ เจ สิบสอง นี่เราการเดินน้ำปางหมดแล้วครับ มาเจอกันที่สักเลยครับ ใครอยากมาเจอมาได้ครับมาเที่ยวหากันได้ครับ ต่อกันนะครับผม <coughs> ช่วงเก็บหัว เดินมาจากนู่นเลยนะครับ เพื่อมาดูโอ้โหมันไกลมากนะครับไกลกว่าเมื่อวานเยอะครับ ต่อกันเลยครับผม อีกหนึ่งคลิป คลิปเดียวกันแหละครับ <laughs> นี่เขากำลังม้วนหัวกลับครับ ตัดมาเลยครับพี่น้อง อ้อยก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ สวยสวย หญ้าก็ไม่เยอะแต่ใบเยอะครับ เนี่ย มาแล้วครับ ฮีโน่ทีมงานมั่ยหวานฟาร์มนะครับทีมงานเดียวกันครับกับคันเมื่อวาน แต่ว่ารถตัดคนละคันกันครับ เป็นสามเฮดนะครับผมจัดให้ ไม่มั่ยหวานฟาร์มครับ เอ้ ใส่ตัวแม่ครับไม่ใส่ตัวแม่ ครับใส่ตัวแม่ครับ เกี่ยวไปเลยครับเกี่ยวไปเลยครับเอา เกิดปัญหาอะไรครับ จอดครับจอด พี่บอกจอดแป๊บก่อนกัน เกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า อะไรมันติดติดท้องไม่รู้ครับ มันหมดหรือเปล่า พวกทรานส์ฟอร์เมอร์ครับ ใกล้ชิดเลย รถใหญ่ครับ เสียนห้าเจ็ดศูนย์ครับ จอห์นเดียร์ครับ ใหญ่มาก ใหญ่เจ็ดสองครับวันนี้ เจ็ดสิบเอ็ดบอกลงพวกนี้ อ๋อมันติดครับมันติดท้องอ๋อมันยัน ยันท้องครับ เกิดการอ้อยันนิดหน่อยครับ ยันท้องครับยันท้อง อ๋อเร่งเร่งไม่ไป เร่งไม่ขึ้น อ๋อ เหี้ยไม่ไป โดนสายกันเร่ง อ๋อดูครับดูไกลแล้ว ดูไกลแล้วนี่ ดูไกลแล้ว วิ่งต่อครับ อ๋อเดินต่อแล้ว งานคู่ครับนี่ใส่ลูกครับ เอาใส่ลูกดีกว่าครับ นี่ โอ้ช่างเอกครับ ป่ามะค่าพิจิตรครับ ตัวลูกครับตัวลูก โอ้ยอ้อยสวยงามครับอ้อยสวยงาม ช่างเอกป่ามะค่าครับ ต่อโดยช่างเอกครับ ตัดแล้วครับตัดภาพ ไปย้อนแสงครับ ผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ